สวัสดีครับ kristperawat ครับผม ก็ character ในเรื่องนะครับผมคริสเนี่ยรับบทเป็นโก้ ซึ่งโก้เนี่ยเป็นนักดนตรีนะครับเป็นมือกลองนั่นเอง ซึ่งโก้เนี่ยก็คือตามชื่อเลยเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก เป็นคนที่ตีกลองได้เก่งมาก เขาจะมีความ self-confidence สูงมากว่าเนี่ยฉันเป็นคนที่ตีกลองเก่ง แล้วเขาก็ควรที่จะต้องไปเรียนอยู่ในที่ที่ดีที่ที่แบบว่ารองรับสำหรับคนเก่งๆอย่างเขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโก้เนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่โรคหนึ่งคือโรคหลับ โก้จะหลับไปทุกที่อยู่ๆก็หลับกินข้าวหลับเล่นดนตรีอยู่หลับ
สวัสดีค่ะ ฝ้ายบุญสิตาอินทาปัตค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นส้มค่ะ ส้มก็จะมี character ที่สดใสร่าเริง แล้วก็ เขาจะมีจินตนาการของตัวเอง แล้วก็จะเป็นคนช่างฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซีน21 cut 2 take 4
จริงๆก็ส้มเนี่ยเป็นตัวละครที่โก้เขาแอบชอบมาตั้งแต่ตอน เรียนม.4 แต่ว่าไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกไปในตอนที่เรียนม.4 ที่เจอกัน แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยม.5 ม.6 นะครับยังไม่ได้บอกความรู้สึกเลย กลับมาอีกทีนึงก็มาเจอตอนมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
ก็จะมีฉาก flashback ไปที่ม.4 ด้วย ตอนนั้นก็ใส่ชุดนักเรียนกัน แต่ทรงผมของคริสตอนม.4 อ่ะ เขาจะตัดหน้ามาเป็นสม็อกใน Star Trek อะค่ะ เป็นที่แบบอย่างเงี้ย ก็เลยแซวเขาในเรื่องไปว่าสวัสดีชาวโลก <laughs> โกรธมากงอน วิ่งไล่กันอยู่อย่างนั้น <laughs> ตลกมากค่ะ
คือจริงๆตอนนั้นน่ะคิดตัดผมหน้าม้าพอดีด้วย แล้วพอแบบว่ามาเข้าซีนอยากได้เป็นสปองบ๊อบปุ๊บผมนี่แบบเท่ากันแบบ ทั้งหัวเลยอะตอนแรกเราคิดว่าเออมันก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเขาคงตลก
พระเอกเล่นจาก inner อะ
เราไม่เคยคิดที่จะทำอะไรให้เธอเจ็บเลยนะ
ไปลงน้ำลงน้ำ
ในกองก็เราจะเป็นนักศึกษากันใช่ไหมคะ ก็จะสนุกสนานมาก เพราะว่าทุกคนก็จะเล่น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  โดยเฉพาะคริสเนี่ย character เขาคือเขาจะหลับได้ทุกที่ใช่ไหมคะ อย่างฉากในหอประชุมเนี่ยเขาก็ต้องหลับเหมือนกัน เหมือนคุยคุยกันว่าแล้วคริสเขาก็ล้มหลับไป แล้วเขาก็หลับแบบสะพานโค้งอะค่ะ เหมือนสะพานโค้งแต่หัวทิ่มลงอะค่ะ แล้วฉากนั้นถ่ายหลายรอบมาก คือย้ายเฟรมนู่นนี่เจาะเข้า แล้วคริสก็ทำสะพานโค้งอย่างนั้นจนตะคริวกิน <laughs> แล้วคริสก็บอกไม่ไหวไม่ไหวขอพักขอพักก็ไม่ไหวแล้ว
เซ็ต โอ้ยตะคริวตะ
Character ของอาจารย์ป่องนะครับ อาจารย์ป่องเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างจะมีบุคลิกที่เหมือนคนซึมเศร้า เวลามาสอนภาษาอังกฤษ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยพากันเบื่อไปด้วยนะครับ ส้มก็เป็นคนที่ชอบเป็นเด็กที่ชอบจินตนาการ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาจินตนาการให้ผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งซึ่ง มันบอกไม่ได้ต้องไปดูเอาเอง ถ้าไปเห็น ในบทบาทและในชุดมันจะฮามากๆ แล้วตัวผมเองยังฮาแทบเล่นไม่ได้เลยนะฮะ
ตอนถ่ายก็ฮากันมากทีมงานก็ขำกันมากว่า โอ้โหทำไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่ปูแกทำไปได้ยังไงอะไรเงี้ย
<laughs>
มีบางฉากเงี้ยคือแบบส้มแกก็แบบเพ้อฝันแบบว่าเวิ้นเว้อมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนแบบตัวฝ้ายเองอ่ะที่รับบทเป็นส้มเนี่ยเดินเข้ามาถามผมว่านี่ตกลงหนูแบบเล่นเป็นคนบ้าหรือเปล่า
ซีนสุดท้ายแล้วซีนสุดท้ายแล้ว
สวัสดีครับ ผมชัดบอดี้สแลมนะครับ ก็เล่นเป็นชัดนะครับ เป็นไอดอลของโก้ครับพระเอกในเรื่องนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกๆครับ ก็ที่มีบทพูดด้วยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีบทพูดนะฮะส่วนใหญ่จะแบบโผล่มาแวบๆอะไรเงี้ยฮะ ก็ตื่นเต้นครับ ก็ take กันไปหลายรอบครับ <laughs> ตื่นเต้นยิ่งกว่าขึ้นคอนเสิร์ตราชมังอีกครับ
รับบทเป็นยอดครับ ยอดจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเด็กเนิร์ดแต่ว่าไม่ใช่เนิร์ดแบบไม่ใช่เนิร์ดแบบเด็กเรียน เนิร์ดแบบว่าเนิร์ดแค่ look ครับ จริงๆแล้วคือไม่เก่ง ชอบดนตรีมากชอบเล่นกีตาร์แต่ว่าก็ไม่เก่ง ทีนี้พอไปเจอเพื่อนที่เก่งปุ๊บก็คือไอโก้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่านี่แหละ นี่แหละฉันจะไปเกาะคนนี้ แล้วก็จะทำให้ตัวเองอ่ะ เป็น someone ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นพระเอกคนที่สองครับผมเรื่องนี้มี
อ้าวแล้วคนแรกใครครับ
สองคน เราเล่นไม่ได้เป็นพระเอก
แล้วอ๋อแล้วรู้สึกยังไงกับการ
เป็นนางเอกครับ
อ๋อเป็นนางเอก บรรยากาศวันนี้ครับ
อย่าเข้ากล้องดิ รู้สึกดีครับผมทุกคนแบบ friendly ดีครับ อย่ามาเข้ากล้อง
ฉากไหนยากสุดครับ
ฉาก end credit ครับ
โอ้ end credit
ต้องดูว่ามันแบบไหน แต่ว่ามันยากจริงๆอ่ะ
เหรอครับ
ครับ
ก็พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับรีบไปไหนก็รีบไปนะครับ
ก็ต้องยอมรับอะว่าเล่นไม่เป็นครับ
เอ๋ก็เดินเล่นกีตาร์ไม่เป็นซะงั้นเล่นได้แค่นิดหน่อยเอง คราวนี้จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเฮ้ยเราใช้กีตาร์ stand-in ดีกว่า นะครับก็เลยได้นุ้ยนะครับมาช่วยเป็นกีตาร์ stand-in ให้คือเอิร์ธก็ต้อง lip sync ตามนุ้ยโดยที่หลังฉากเนี่ยหลังกล้องเนี่ยก็จะมีนุ้ยเนี่ย เขาคอยแบบเล่นกีตาร์จริงให้นะครับเอิร์ธก็ทำหน้าที่ lip sync อย่างเดียว
อ๋อ
Character โฉดใช่ไหมครับในเรื่องโฉดเนี่ยจะเป็นนักเรียนซิ่วฮะเรียนเท่าไหร่ก็เรียน <laughs> ยังไม่จบเรียกว่าจะหมดโควต้าอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่เขาเป็นเด็กซิ่วเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นรุ่นพี่อายุมากกว่าคนที่เรียนด้วยกันทั่วๆไปนะเขาก็จะมีความทะนงของเขาบางอย่างว่าเขาเนี่ย เจ๋งนะคุมรุ่นน้องได้แล้วก็จะเป็นคนดุเอาเรื่องมากๆครับเขาเป็นนักร้องสาย metalcore นะฮะ
เย้
เชื่อว่าตัวเองเนี่ยร้องเพลงได้เจ๋งสุดยอดมากในสาย metal hardcore ซึ่งจริงๆแล้วร้องได้ห่วยมากนะเพราะว่าวงดนตรีมันต้องทำเป็นวงฮะร้องไปร่วมกับวงไม่ได้แหกปากโง่ๆอยู่คนเดียวครับผม
รับบทเป็นตุ๋ยครับผมก็ character ของตุ๋ยนะครับจะเป็นคนที่ นิ่ง เงียบหน้าตายครับไม่ค่อยได้พูดอะไรครับผมไอดอลของตุ๋ยเนี่ยจะเป็นวง Red Hot Chili Pepper ฮะเวลา Red Hot เขาเล่นเนี่ยเขาจะถอดเสื้อ เล่นดนตรีตุ๋ยก็เลยเอา character ของวงไอดอลที่ชอบเนี่ยฮะมาเป็นของตัวเองครับผม
สวัสดีครับผมนัทเดชะปัญญาครับรับบทอาจารย์เปียกครับเป็นอาจารย์ที่ไฟแรงครับมุ่งมั่นใน การทำงานเพื่อนักศึกษานะครับผมคนที่คอยผลักดันให้เด็กทำกิจกรรมส่งเสริมวิชาการต่างๆนะครับอย่างเช่นในการประกวดวงดนตรี พูดถึงโก้นะครับเป็นคนที่ตีกลองเก่งมากๆแต่ว่ามีความเป็นอีโก้สูงมากๆนะฮะสมชื่อเลยฮะ ชื่อโก้แต่มีอีโก้สูงมาก
เจ้าพระยาแห่งนี้ทุกท่าน
ต้องบอกว่า มือเบสมือกีตาร์นี่คือไปอีกทางหนึ่งคนละทางเลยนะฮะมือกลองกับนักร้องก็อีกทางหนึ่งฉะนั้นมันก็แบบ ค่อนข้างที่จะ control ยากมากๆ
ผมว่าโฉดเนี่ยเขาเป็นเมทัลอยู่แล้วฮะบางทีเขาก็สนุกเกินเรื่องนะเขาเรียกว่าเกินไปไกลเลย
เน้นเอามันอย่างเดียวฮะเราไม่เน้นจังหวะอะไรเลยฮะคือผมเล่นเนี่ยมันมากครับมันจนแบบเอ้ยทนไม่ไหวแล้วมันต้องไปให้สุดนะไปให้สุดเลื้อยไปให้สุดเลยฮะ
ก็สำหรับฉากแรกที่เริ่มถ่ายเลยเนี่ยตั้งแต่เปิดกล้องเลยนะครับเป็นฉากวิ่งเข้ามหาวิทยาลัยจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยวิ่งทั้งวันเลยวิ่งตั้งแต่เช้าพี่ก๊อฟจะให้ไปวิ่งจริงๆก่อนบอกว่าอยากเห็นผมเหนื่อยจริงๆก่อนถ่ายอะไรเงี้ยก็ให้ผมวิ่งเยอะมากวันนั้นหมดพลังเร็วมากเลยครับจำได้ว่าเหนื่อยมากครับฉากแรกคือวิ่งทั้งเรื่อง
ซึ่งคริสก็เต็มที่มากครับวิ่งไปจากปากซอยยันมหาลัยกลับมาวิ่งไปจากปากซอยยันมหาลัยหลายรอบเหมือนกันคริสเนี่ยเป็นคนที่แบบทำการบ้านมีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับเวลาจะเข้าฉากแต่ละฉากอะไรเงี้ย
เอาเก๊ก เก๊ก ไม่ปกติ เนี่ยพี่
แล้วก็รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยโดยเฉพาะตัวของวงนะครับแก๊งนี้เข้าฉากกันเนี่ยจะแบบเข้าขากันมากบางฉากเนี่ยผมแบบปล่อยเขาแบบอิมไว้ลองเล่นสดดูด้วยความที่เขาแบบสนิทกันนะครับมาจากเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยมันเลยทำให้แบบเข้าขากันหรือบางอย่างมุกบางอย่างเราแบบไม่ได้คิดมาเลยว่าเขาจะเล่นมาแบบเนี้ย แต่ว่าเฮ้ยเขาเล่นออกมาแล้วมันออกมา work ในหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ถ้าเป็นฝ้ายฝ้ายว่ามันต้องยากในการใช้ชีวิตอยู่ <laughs> เพราะว่าอยู่ดีๆเราก็แบบป๊อกหลับไปเลย แต่ว่าถ้าในความเป็นจริงแล้วฝ้ายเป็นโรคแบบโก้จริงๆ ก็จะพยายามไม่หลับท่าแบบโก้ค่ะ <laughs> เพราะมันพิสดารเกินไปมาก
ถามว่าถ้าโฉดหลับเหมือน ไอโก้ใช่ไหมฮะผมว่าโฉดอาจจะกลเป็นเสียงเมทัลหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ถ้าหลับได้ทุกที่แบบโก้โอ้โห อาการหนักอยู่นะ
ถ้าหลับแบบฮาครับ ได้แค่นี้แค่นี้
หลับท่าฮาๆค่ะ อืมขอหลับแบบสวยๆได้ไหมคะแบบ ฮาๆให้ผู้ชายเขาทำไปเนาะ ค่ะก็ฝากหนังเรื่องนี้กันด้วยนะคะฝ้ายคิดว่าเป็นหนังที่ให้ทั้งความสนุกสนานความสดใสของทั้งตัวพระเอกนางเอกแต่ว่า story ของเรื่องเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วก็เรื่องนี้ก็ฝากแง่คิดให้กับคนดูได้มากมายเลยค่ะก็อยากให้ติดตามกันด้วยนะคะ
ขอฝากภาพยนตร์นะครับเรื่อง MyRhythm เป็นภาพยนตร์ผลงานเรื่องแรกของคริสในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะครับเป็นฝีมือการแสดงเรื่องแรกในชีวิตของคริสเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆเป็นเนื้อเรื่องที่คิดจริงก็ชอบมากๆนะครับเพราะมันเกี่ยวกับดนตรีที่เราชอบพอดีแล้วก็พระเอกเนี่ยเป็นมือกลองตรงสายกับเราเลยนะครับฝากติดตามดูแถมยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับอย่าง พี่ปูแบ็คเฮดนะครับแล้วก็พี่ชาบอดี้สแลมแล้วก็ดีเจภูมิแล้วก็แอบมีแซมแซมเดอะทอยนิดๆด้วยนะครับก็ยังอยากลองให้ติดตามดูนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบครับ